จากป่าดงดิบเปลี่ยนมาเป็นนาหว่านข้าว อ้าวสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เขามารับชมรับฟังในคลิปของกับผม ในนามช่อง YouTube ปอนรถไถนะครับผม มาเมื่อนี้เฮากับพามาเก็บหนางานเหมา 41,000นะครับแต่ปีใหม่พุ่นละครับพี่น้อง ก็ต่อเนื่องจาก EP ก่อนนะครับที่มาจูดมาหยังแล้ว มารอบนี้เฮาก็มาได้ขึ้นขั้นคู่เฮ็ดเป็นไฮ่นานะครับเป็นนาทั้งเบิด4ไฮ่นะครับผมไฮ่นั่นก็ เฮ็ดแล้วไปแต่ปีใหม่พุ่นละพี่น้องงานตัวนี้รับไว้แต่โดนแล้วครับ มารอบนี้เฮาก็มาแต่ง3ไฮ่ถึงครับแต่ก่อนมีแต่ไม้แต่ เหอะนะครับขี่เหอะขี่เหาะนะครับผมภาษาอีสาน เพิ่นก็ได้มาตัดออกไปเฮ็ดทานเรียบร้อยนะครับก็เอาแมคโครมาเคลียร์ลิงอีกรอบนึงนะครับผม แล้วก็มาจูดมาเผาออกแล้วก็มาแต่งเป็นไฮ่นานะพี่น้องจบกันที่41,000ครับราคารวมเบ็ดเสร็จ คุ้มหรือรุบพี่น้อง <laughs> รถไถเฮ็ดอยู่2มือเครื่องครับรถแมคโครเฮ็ดอยู่มือเครื่องนะครับผม ในวงเงิน 41,000 บาทนะครับ คือตอนนี้เงินค้างเหลืออยู่กันแค่16,000นะครับเพิ่นจ่ายมาแล้ว20,000ห่างแต่ปีใหม่พุ่นนะพี่น้อง คือเพิ่นก็ว่าให้เอาใหม่ออกเบิดเฮ็ดเป็นไฮ่นาแล้วเพิ่นก็สิให้มาอีก16,000ครับ เงิน16,000ก็ ผมก็ได้เอารถไถมาเฮ็ดอยู่ที่ มือเครื่องนะครับประมาณ มือหนึงก็บ่เต็มครับประมาณมือน้อยๆนี่แหละพี่น้อง2มือบ่เต็มไหมเว้าผิด เอาสิบ่เว้าหลายยายห่างครับตอนนี้เฮาได้เก็บงาน2ไฮ่เทิงแล้วนะครับ ก็เหลือไฮ่ล่างไฮ่กลางนี่นะครับไฮ่เดียวไฮ่ล่างสุดก็คือแล้วไปแล้วในรอบก่อนแล้วนะครับ รถไถก็เหลืออยู่20,000พี่น้องแมคโครก็เอาไป21,000นะครับผม เล่าๆนี่แหละครับ เอา รอบนี้เฮาสิเก็บงานใกล้สิแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ประมาณ บ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็น่าสิแล้วไว้อยู่ครับ มือว่านมือก้อนไหมพี่น้องมือว่านนี่ไปแหกของเหงามือก้อนน่ะมาเที่ยงนะครับเมื่อหาโมงแรง ก็สูสีมือหนึ่งพี่น้อง เงิน16,000นี่ก็ได้จ้างแมคโครเพิ่นมาเคลียร์ออกซอยนำนะครับประมาณ 7,000 ครับผม 7-8,000 7หรือ8,000นะครับพี่น้องจ้างแมคโครเพิ่นมาเคลียร์ออก 8,000 คนละเครื่องก็เพิ่นนะครับ ก็ ราวๆราคานี่แล้วพี่น้องมันเป็นงานแบบว่างานรับ มาโดนแล้วนะครับ ก็อยากมาเคลียร์ออกให้เพิ่นมันแล้วสามงานว่างนะพี่น้องแล้วงานนี้เฮาก็สิพาไปต่อหน้างานใหม่ครับ หน้างานใหม่ก็เพิ่งมีเข้ามาพี่น้องเพิ่นสิแปลงให้มันเป็นให้หน้านะครับมันบ่ได้มันเหื่อมครับพี่น้อง ก็รับให้เพิ่น19ไว้เท่าได้สิพาไปเมืองหน้างานใหม่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือเก็บงานเก่าให้มันแล้วก่อนครับผม ม่วนที่จูดบ่ใหม่เพิ่นก็สิเอาไว้ถ้า เฮ็ดทานนะพี่น้องเจ้าของหน้าข้างกันเพิ่นว่าเพิ่นขอได้เพิ่นสิมาเก็บเอาเฮ็ดทานก็พอดีเคลียร์ขึ้นไว้นำคันแดนนะครับ เอ้า บอกหลายอย่าห่างครับเดี๋ยวสิพาส่งงานให้เมืองครับพี่น้องตอนนี้เก็บงานให้เน้นแล้วก่อนแล้วก็สิ พาชมหน้างานนะครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการส่งงานแล้วนะครับผมก็ สิรับตังค์กลับบ้านครับพี่น้องบ้านนี้ ขอเบิกเงิน กับเจ้าของหน้าเพิ่นก็ครับ หาเงินส่งงวดพี่น้องเอ้ย ผ่านมาผ่านก็ขออภัยนะครับผม ส่วนคันเนี้ยคันนี้ก็เป็นคันแดนนะครับงอตามเก่านะครับพี่น้องก็เฮ็ดไปตามงอ คันเก่าบ่มีหรอกครับแต่ว่าแดนเพิ่นมันงอแต่ใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นปักหลักให้ผมแบบนี้นะครับ ก็เอาตามเพิ่นบอก ในตัวนี้ก็ เสริมขึ้นพี่น้องเอาทั้งปีมาเสริมขึ้นเพราะว่างานทั้งนี้ขึ้น บ่หลายนะครับเดี๋ยวน้ำมันสิรวด ก็เลยเอาทั้งนี้มาเสริมซอยนะครับ เพราะว่าให้ในรอบก่อน แต่ตอนปีใหม่สร้างเรียบเป็นผู้ไล่ดินนะครับผม ตอนนี้ ดินเอาไปหลายโพดครับก็เลย บ่มีดินขึ้นขั้นแท้หลาย ก็ไหนหน้าทั้งเบิด4ไร่ครับหน้า4ไร่ก็ สูสีไร่ละไร่เด้อพี่น้อง ไร่ละเกือบไร่นะครับมัน3ไร่กว่าๆไหม นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นกัน ย่างแทกย่างดีนะครับ ความกว้างว่าซ้ำกันในพี่น้องแต่ว่าความยาวระหว่างกันน่ะ ย่างแทกกันเลยครับซ้ำกันแน่นอนครับผม เกียนตีนในเพื่อนอีกก่อนครับ หน้าก็เสื่องสิเป็นขันบันไดนะพี่น้อง เฮ็ดให้ง่ายกว่านี้ก็ยากครับ ได้ดินหลาย นี่ครับ หน้าก็อยู่สูงแน่นะครับติดกันกับสวนยาง หน้าผมก็เฮ็ดให้มันหนักน้ำฟังทั้งเทิงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเพื่อยบเพื่อขาดนะครับ ปีแรกก็เพื่อกันคันแท้ขาดน้ำนะครับผม เฮ็ดให้หนักน้ำทั้งเทิงนี่นะครับจักหน่อยหนึ่ง ก็บ่ได้หนักเพื่อหลายนะครับเพื่อมันยบลง เพราะว่าก็ หน้าส่วนมากหน้าขันบันไดเขาเฮ็ดกันจังซี่นะครับผมทางบ้าน มันเป็นหน้าดินทรายพี่น้อง ถ้ามาเฮ็ดหนักน้ำทั้งล่างหลายคันแท้สิเอาบ่อยู่นะครับมันสิขาด ก็เลยจำเป็นต้องได้เฮ็ดหนักน้ำทั้งเทิงสู่ไห้นะครับ คือเฮ็ดจังไดก็ได้ให้เนี่ยมึง ให้ทั้งล่างมันสูงกว่าทั้งเทิงจักหน่อยหนึงครับให้ทั้งเทิงมันต่ำลง เดี๋ยวน้ำมามันก็อยู่หากันเองนะครับผม ให้ ก็เกือบไร่นะครับให้หนึ่ง มันทั้งล่างหนาสิถึงไร่นะครับเพราะว่ามันกว้าง มันถึงนี่สูสี2 ถึง 3งานนะครับต่อให้ <coughs> ในวงเงิน41,000พี่น้อง โอ้ยง่ายหลายครับเกือบบ่ได้เงินเพิ่น จากเป็นปลามาเป็นไหนา เนื้อที่4 ไร่ครับ ถือไร่ละหมื่นพี่น้อง เพิ่งจ้างแมคโครนำ แล้วคนว่ารับงานถือนะครับขั้นบ่ถือก็บ่ได้เฮ็ด ก็พอไปวัดไปไหว้ดอกพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ เกือบบ่ได้เฮ็ดเวลาหลายมื้อนะครับรถไถก็ เนี่ยที่20,000รถแมคโครก็ไป21,000เนี่ยครับ รถไถก็เฮ็ดอยู่ประมาณถ้ามันคิดเป็นมื้อเต็มๆก็อยู่ราวๆ3 มื้อเต็มๆนะครับผม ถือมาแล้ว6-7 พันนะครับ สูสีนี่แหละพี่น้อง แนมในกล่องมันอาจจะบ่คุ้มนะครับในวิดีโอเพราะว่ามันให้ใหญ่แห้ง แต่ว่ามาชมของกินเนี่ยมันก็ บ่กว้างครับมันยาวซื่อครับความกว้างก็อยู่ประมาณ20 เมตรนี่นะครับเครื่องเส้น แต่ว่าความยาวยาวจริงครับผม มันยาวมาแต่ถึงหมดนะครับเอ้า จะได้ก็ฝากติดตามผลงานการแสดงกันด้วยครับพี่น้อง เมื่อยนะครับสิไป หาปูหาปลามันครับบ้านนี้รอเฮ็ดงาน ให้มันเป็นให้หน้าครับวันจันทร์นัดเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ติดบุญบานนะครับเจ้าของนา เอาบุญเดือน4ครับ